วันนี้ Sararif จะมาทำอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ก็ใช้ตัว หม้ออบลมร้อนนะครับ แบบไร้น้ำมัน ซึ่งนี้เองก็ทำเสร็จกันแล้วนะครับ โอ้โห ลองดูว่าเป็นเมนูอะไรกันครับ ก็ข้างในนะครับจะมีอะไรกันบ้าง ก็อย่างแรกเลยก็คือไข่ต้มนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเราเองก็ ใส่ไข่นั่นแหละ แล้วก็ปลาโอนะครับ ก็ใส่ ตัวซอส ฝาเขียว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแฮกึ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูในส่วนของโปรตีน ตอนนี้ก็เมนูเที่ยงเสร็จกันแล้วนะครับ กับ เมนูมื้อที่ เอาไว้ใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับ ก็ในจานตอนนี้ก็เสร็จละ ก็มีปลาโอ มีแฮกึ่นเนื้อนะครับ แล้วก็มีไข่ ที่เอาไปใส่หม้ออบลมร้อน แล้วมันดันแตก ระหว่างหม้ออบลมร้อนมันเลยแบบดูไม่สวยเลยครับ แล้วก็ผักต้มนะครับ ซึ่งผักต้มก็จะมีผักกะหล่ำ มีผักกะหล่ำผักเอ่อต่างๆนะครับ มีแครอทอะไรต่างๆ ซึ่ง เวลาเรากินอ่ะอาจจะกินยากนิดนึงนะครับ Sararif เองก็แนะนำว่าให้เรา กินกับพวกน้ำพริกอะไรดีกว่า ซึ่ง Sararif เองก็ ซื้อน้ำพริกตัวนี้นะครับ เป็นน้ำพริกเอ่อตัวมันกุ้งนะครับ เนี่ยมันกุ้ง ก็เดี๋ยวเรา มาลองกินกันดีกว่านะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็แกะออกมาเนาะ แกะออกมาแล้วก็เปิด อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้โหแข็งมาก อือหือกลิ่นหอมมาก เนี่ย มันกุ้งล้วนๆเอ้ยมันไม่ใช่มันกุ้ง มันปูล้วนๆเลยนะครับ เนี่ยเราเองก็ ตักสักช้อนหนึ่งนะครับ ตักสักช้อนหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ เอามาใส่ในจาน โอ้โห แบบท้องร้องเลย เนี่ยใส่ในจานนะครับ แล้วเราก็จะกินประมาณนี้เลย อ่ะ ก็ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่านะครับ ก็ผักเนี่ยก็จะเป็นผักลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมดูน่ากินมากเลย ก็ ตัวปลาเนี่ยก็หมักตัวอ่าตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซีอิ๊วซีอิ๊วฝาเขียวครับ รสชาติก็จะแบบ นัวๆออกแนวแบบ หวาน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 ตัวซีอิ๊วหน่อยนะครับ หวานหวานตัวซีอิ๊วหน่อย แล้วก็ เราเองก็ กิน คู่กับผัก ก็จิ้มกับตัวน้ำพริกนะครับ เนี่ยเวลาจิ้มเสร็จปุ๊บประมาณนี้ แล้วก็ อืม อืม อร่อยเลยล่ะ อืม ใครแบบดูแลสุขภาพ มีเมนูไหนแนะนำ แนะนำกันหน่อยนะครับ เผื่อแบบได้ เอาไปประยุกต์เมนูกันได้ โหเผ็ดเลย เนี่ย แล้วก็กินไข่ นี่ปลา อืม แล้วก็ แฮกึ่นเนื้อนะครับ จะมีก้างปลา อืม แล้วก็แฮกึ๋นเนื้อ อร่อยนะครับ แล้วก็ เสริมด้วยผักเนาะ อืม คือ ถามว่ากินแบบนี้แล้วมันได้อะไร อย่างแรกก่อนเลยครับ ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะดูแลสุขภาพอ่ะ หลายคนอ่ะ โอ้โห แบบกินน้อยมาก Sararif ถามก่อนเลยครับ ก็คือ ถ้าเกิดเรากินน้อยอ่ะ ร่างกายจะเอาอะไรไปซ่อมแซม และบอกต้องไปออกกำลังกาย แล้วยิ่งเราใช้ร่างกายอ่ะ ตอนออกกำลังกายอ่ะ ร่างกายมันยิ่งเสียหายเข้าไปอีก แล้วเรากินน้อยอีก มันจะกลายเป็นว่าเราอ่ะจะโทรมมากเลยนะครับ รู้หรือเปล่าว่า เวลาน้ำหนักลดอ่ะของคนที่ออกกำลังกายแบบกินไม่ถึงอ่ะ สิ่งที่มันลดนะครับ มันไขมันมันลดนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่มันจะลดต่อมาเลยคือ มันจะเอากล้ามเนื้อไปใช้ แล้วมันจะกลายเป็นว่าเราอาจจะโทรม ซึ่งมันต่างกับคนที่ใช้กระบวนการของการกิน เป็นขั้นตอนหลักในการดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายพอเหมาะนะครับ ไม่หนักจนเกินไป แต่ก็สมควรออก เพราะว่าการออกกำลังกายมันก็ช่วยทำให้มวลกล้ามเนื้อมันสร้างเร็วขึ้น เนื่องจากว่าเราก็ใช้ร่างกายแล้วยิ่งเรากินสารอาหารที่มันเพียงพอต่อการดูแลสุขภาพอ่ะ มันเองก็จะช่วยทำให้ร่างกายเรามันซ่อมแซมได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวหนึ่งที่คนอ่ะกินขาดกันมากเลยก็คือโปรตีนครับ ถามว่าต้องกินประมาณเท่าไหร่อ่ะ แนะนำครับสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพเนาะโปรตีนที่ควรกินอ่ะก็คือน้ำหนักตัว แต่ถ้าคนที่แบบอยากจะลดน้ำหนักเนาะเราเองก็จะกินโปรตีนมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย ก็เราก็จะเอาน้ำหนักตัวนะครับคูณด้วย หนึ่งจุดสอง มันก็จะทำให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อมาแทนที่ไขมัน แล้วมันก็จะเอาไขมันออกอย่างธรรมชาตินะครับ ซึ่งถามว่าไม่ออกกำลังกายได้ผลไหม ได้ผลครับ เพราะว่าพอกล้ามเนื้อมันถูกสร้างอะร่างกายมันเองก็มีการเผาผลาญได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ และอีกอย่างคือไข่อ่ะไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอล คือ องค์ความรู้ใหม่เขาบอกว่าคอเลสเตอรอลไม่ใช่เป็นอะไรที่มันน่ากลัวครับมันเป็นสิ่งที่ร่างกายยังจำเป็นต้องมีอยู่แต่ อย่าให้มันมากจนเกินไป คอเลสเตอรอลจากไข่ก็เป็นคอเลสเตอรอลที่ดีนะครับก็ทานได้ Sararif เองก็ ทานวันละประมาณสี่ฟองครับสี่ฟองไข่หนึ่งฟองอ่ะ ให้ โปรตีน หกกรัมนะครับให้โปรตีนหกกรัม ซึ่งหกกรัมเนี่ยร่างกายเอาไปใช้ได้เอาไปย่อยได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าอกไก่ อกไก่ หนึ่งฝ่ามือ มันให้โปรตีนยี่สิบกรัมแต่เวลาร่างกายเข้าไปย่อยครับ เขา จะเหลือเป็นกรดอะมิโนอ่ะมันก็จะเหลือแค่สิบ ประมาณนี้นะครับเหลือประมาณแปดถึงสิบอ่ะประมาณนั้นซึ่ง เราก็ต้องคำนวณว่าเราต้องกิน โปรตีนเท่าไหร่ล่ะมันถึงจะเพียงพออันนะครับ ก็นี่เองก็จะเป็น เมนูที่ Sararif เอามาให้ทุกคนได้ลองกินกันนะครับก็ถ้าใคร อยากดูแลสุขภาพยังไงก็ ลอง รังสรรค์เมนูในการ กินนะครับแล้วเราเองก็จะ สามารถที่จะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกันนะครับก็ใครชอบแนวสุขภาพยังไงก็ฝากกดติดตาม Sararif ด้วยนะครับ Sararif เองก็ จะมาแชร์ถึง ข้อมูลการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีนะครับซึ่งเราเองจะต้องปรับการกินเป็นหลักกินแบบไหนให้ร่างกายเราดูดีแล้ว เราจะต้องมีการเตรียมอาหารยังไงบ้างล่ะ ก็เดี๋ยวก็จะมาแชร์เรื่อยๆนะครับในช่อง Sararif กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ